ใครดื้อ
ไหน
นี่แหละ นี่เขาล้อมรั้วไว้มีไฟฟ้าช็อตด้วย
นี่ไงนี่ไงล้อมรั้ว กำแพงสูงเลย
ใครโทรมาหาเรานะ แม่ตายหรือเปล่าเนี่ย หรือพี่เคอรี่
กินอะไรครับ
ฮัลโหลค่ะ
ว่าฉันอยู่ในน้ำด้วยนะ
อุ้ยเหรอ
อ๋อเขาปล่อยแพออกมาด้วย
เหรอ ใช่ใช่ใช่
มีอะไรอีกต้นน้ำ
อันนี้น่ะเขาเจ้ากับมะละกลับมาค่ะ
ใช่ค่ะ
มีสครับ
ว้า
แพออกมาเยอะแยะเลย
ว
อุ้ยมีแพ
คนมาคลายร้อน
แพลงน้ำกลางๆน้ำเลยวันนี้
ว้า
เขามีห้องน้ำนี้ด้วยเหรอคะ
ว
ทางนี้มีแพออกมากลางน้ำเลย ทางนั้นไม่มี คนละอย่างเลยเนาะ
ทางนั้นก็มียายแต่จะเป็นแพใหญ่
เหรอ โอ้แพใหญ่
จ้าแพคาราโอเกะ
เอ๊ะทำไมไปไกลมาก
อ้าวหรือจะวนกลับไหมล่ะ ไปกินทางนู้นไหม ไปลองไหม
ไปชายหาด
ลอง อ๋อไปชายหาดทางนู้นเหรอ
ใช่
มันก็ลงเล่นน้ำไม่ได้เหมือนเดิมลูก เพราะว่าน้ำมันลึกมาก
มันไม่ลึกหรอกเหมือน
ลึกลึก
อันนี้เรา
พี่บีม
ไม่ได้มันลึก
อืม
เหมือนพี่บีม ก็เหมือนพี่บีมไง
ใส่หมวก
น้ำก็เหมือนพี่บีมไง
ว้า
โอ้คนเต็มเลยอ่ะวันนี้ทำไมคนมาเยอะจังเลย
ทำไมคนเยอะจังเลยวันนี้
วคนเยอะแยะเลย
วันอะไร
วันอะไรต้นน้ำ
เขาเลี้ยงอะไรกัน ดูดิคนเต็มเลยอ่ะ ว้าวโอ้เขาทำที่จอดรถแบบมีร่มด้วย
ไหน
เนี่ยคะเราจะกินร้านเดิมไหมเอ่ย
อยากโซนี่
มันถึงตะเวนค่อยเนาะ เมษาแล้ว จะปิดเทอมจะเมษาแล้ว ฉันคิดว่าแพเต็ม
โอ้น่าจะเต็มอยู่คนเยอะ
ยืนรับออเดอร์ยืนรับออเดอร์นาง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 
เต็ม
โอ้ตำรวจกลับมา
ตำรวจ
หัวตัดชมใช่ไหมเอาไว้ตัดตูน
ว้าวคนเยอะ
ฮัลโหลจ้า
โตซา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 
ชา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  ชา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 
โตซาโตซา
ชาชาชา
โตซา
ชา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 
ซา ไม่อยากขึ้น
ถาทาอยู่ถาทาเยถาทายา
ไม่อยากร้องเพลงตามกันแล้วสิ
ร้องก่อนก็ได้ชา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  โอ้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 อุ้ยมีมอเตอร์ไซค์สมพอมันว่า ใส่ละเฮาสิถามผู้ใดได้ละเนอะ
คือหันว่าเกตนอกจากขี่รถนะ
รอรอรอเออโอ้โอ
ว่าเป็นผู้ใส่หมวก
โอ้โอ้
ผู้ส่งอาหารจุดวัดไข้และล้าง
มันจะมาถึงไทยนะมันจะ แตะคนได้ด้วย
รอ
กลายเป็นซอมบี้ได้ด้วย
รอครับ
ซึ่งนี่คะนี่เขาเจ้ามีเป็นแพปล่อยออกไปพร้อมเนาะ
ใครจะกลายเป็นซอมบี้บ้าง
ไม่เป็นครับ
จ้ะ ฟังหนึ่งเขาเจ้าจังบ่ได้ปล่อย
นัดฝน
ค่ะ
ไปแล้วไปเห็นแล้วเป็นยังไงเขาบอกว่ามีพายุเหรอ
เราอยากลงเล่นน้ำอยู่นะจ้าเนาะก็เลยทำท่าที่เรา
ทำไมมือต้นน้ำแบบนี้
มัน
ไม่
เป็น
ร้อนลูกมันร้อน
ต้นน้ำกลัว
ได้แล้วค่ะ
ต้นน้ำกลัวบนหัวอยู่ด้วย
ขอครับ
อืม
ตูด
โอ้หางกุดมาแล้วค่ะ
ต้นน้ำเย็นไหมคะ
แล้ว เพราะว่าตอนนี้พายุกำลังเข้ามา แล้วแม่เพิ่งล้างรถด้วยนี่คือข่าวร้าย ว้าวบิ๊กไบค์ดูสิ
ไหนบิ๊กไบค์
นั่นครับนั่นครับจอดเรียงกันอยู่ตรงนั้นครับ เห็นไหมครับ
ไหนพี่ใจ
บิ๊กไบค์คือมอเตอร์ไซค์ล้อใหญ่ใหญ่ๆนั่นนะ
หนึ่งสองสามสี่
ไหน
อยู่โรงจอดรถตรงนั้นนะคะตรงนั้นครับ ต้นน้ำมือต้นน้ำถืออะไรบ้างเนี่ย
หางปุ่น
อีกมือนึงถืออะไรครับ
นม
ทำไมพูดไม่มีครับเลย
ครับ
นี่เรืออะไร
อืม
เรืออะไร
ไม่รู้
เรือถีบ
ไหนเลยที
นั่นไงเขาจอดไว้